สวัสดีนะสวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้อยู่กับผมแพนคุงเกมเมอร์ทีวีนะครับ และตอนนี้ผมก็อัดตอนเวลา 17 นาฬิกาเอ้ยไม่ 17 นาฬิกา 17 นาทีครับ 0 นาฬิกา 8 นาทีเอ้ย20 นาทีนะครับ ก็วันนี้เป็นปีใหม่นะครับ 2558 นะครับ วันนี้ครับก็มาแสดงความเคารพนับถือเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่กับผมมานานแสนนานนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันเยอะๆนะครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครเป็นโรคก็ขอให้หายเร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ผมก็ต้องลาด้วยคำว่า Happy New Year 2015 สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อนๆ เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ